ครับวิธีการทำงานของกล้อง สามหกศูนย์ นะครับ มันก็จะมีรีโมทมาให้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็ การที่จะเข้าเมนูเขาเนี่ยทำได้สองวิธีก็คือทำผ่านรีโมทที่เขาให้มากับสองกดปุ่มฉุกเฉิน สองครั้งเร็วๆนะครับ ก็จะตัดภาพไปเป็นส่วนของกล้องบันทึก สามหกศูนย์ นะครับ นะฮะ กับ วิธีที่สองก็คือเราเข้าเกียร์ถอยนะฮะในเมื่อเราอยู่ในโหมดของวิทยุทั่วไปอยู่ หรือเราจะปิดเครื่อง แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าเกียร์ถอยปุ๊บ ภาพเขาก็จะขึ้นมาครับ ต่อไป ก็คือเมื่อไหร่ที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะครับ ภาพเขาก็จะตัดขึ้นมาอัตโนมัติเหมือนกันเป็นรอบภาพรอบคัน เราจะมาดูฟังก์ชันของของเขากันนะครับ การที่เรียกที่รีโมทก็คือกดปุ่ม เปิดปิดด้วยคือปุ่มสีแดงนะครับ ชี้ไปที่ตำแหน่งของเซ็นเซอร์รับสัญญาณนะครับ แล้วก็คือเราจะเข้าเมนูก็ต่อเมื่อเราจะกดโอเคก็คือปุ่มกลางของ ลูกศรนะครับ เมนูแรกเนี่ยก็คือที่เป็นสีแดงเนี่ยก็คือ Driving Record เนี่ยคือเรากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นข้อมูลมาให้ว่า ภาพย้อนหลังนะฮะที่เรา ทำการบันทึก เข้าไปเนี่ยฮะ มันก็จะเป็นภาพ ย้อนหลัง มันจะบอกเป็นสี่ภาพสี่จอเลยในการบันทึก สมมุติผมกดที่ลูกศรข้างบนก็คือกล้องหน้า นะครับ นี่คือไฟล์ของเขาก็คือมันจะแบ่งคือบนสุดก็คือภาพล่าสุด เดี๋ยวผมจะลองสาธิตการเปิดนะครับ อย่างสมมติถ้าผมกดลูกศรขึ้นบน ก็คือกล้องหน้า กดลูกศรขวามือก็คือกล้องขวามือ กดลูกศรซ้ายมือก็คือกล้องซ้ายมือ กล้องหลังรถ ครับ นะฮะ ส่วนเมนูต่อไปนะครับ ด้านขวาสีฟ้าคือคือ back ด้านซ้ายสีแดงก็คือเปิดปิด ตรงกลางคือโอเคนะครับ ส่วนเมนูที่สองก็คือ Record Setting เนี่ย มันก็จะบอกว่าเราเนี่ย จะตั้งค่าไว้ยังไง เปิดปิดการบันทึกก็คือ Open ส่วนอันที่สองก็คือบันทึกหลังจากที่เราดับเครื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือ ปิดไปเลยก็คือไม่มีการบันทึกหลังจากที่เราดับเครื่อง สอง หลังจากที่เราดับเครื่อง หนึ่ง ชั่วโมง สอง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง แปด ชั่วโมง แล้วก็ สิบสอง ชั่วโมง และสุดท้ายคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย แล้วก็คือมันจะเขียนว่าให้บันทึกผ่านอะไรก็คือ ยู เอส บี ที่เราแถมไปให้นั่นเอง แล้วก็วันเดือนปีก็คือตามวันเวลาก็คือเราสามารถเซตค่าได้ เมนูที่สาม ก็คือ Control Setting เนี่ย มันคือการตั้งค่าว่า เราจะให้สตาร์ทสตาร์ทเครื่องมาเนี่ยเป็นโลโก้อะไรหรือ เราจะ delay ให้เป็นว่าหลังจากที่เราเปิดไฟเลี้ยว หลังจากที่เราเรียกมาเนี่ยด้วยปุ่มฉุกเฉินเนี่ย มันจะมันติดต่อเวลา หรือติด สิบ วินาที สามสิบ วินาที หนึ่ง นาที ห้า นาที เนี่ยฮะแล้วแต่ตั้ง ส่วน e-light เนี่ยก็คือ emergency ที่เรากดปุ่มฉุกเฉินนั่นเอง ถ้าเรา open เนี่ยก็คือเราใช้ปุ่มฉุกเฉินนี้ได้ แต่ถ้าเราปิดเอาไว้ เราจะไม่สามารถเรียกได้ด้วยปุ่มฉุกเฉินไฟฉุกเฉินนะครับ ส่วนเมนูที่สามที่อยู่ใน Turn Light Control ก็คือว่ามันจะแสดงเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นรถมาตรฐานเนี่ยคือเขาจะไม่ให้ขึ้นเวลาที่เราขับอยู่ แต่ถ้าลูกค้าชอบก็คือเราก็เปิดเป็น Open ได้ มันจะอยู่ในหมวดนี้นะครับ Emergency Light ก็คือ Open อันนี้ อันที่สองก็คือ Turn Light ก็คือเปิดตามไฟเลี้ยวหรือเปล่าครับ ส่วนนอกนั้นเนี่ยคือไม่มีอะไรก็คือฝั่งข้างล่างนี่คือเราไม่ต้องทำเราไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ส่วนอันที่ขวาเนี่ยฮะ Radar Display เนี่ยก็คือจับคันหน้า ส่วนอันที่อันที่ว่า แอล ดี ดับเบิลยู เอส Function เนี่ยก็คือเตือนออกนอกเลน ส่วนอันที่สองก็คือ BSD Function นี่คือว่า Blind Spot Detection ก็คือเตือนรถแซงมา มันก็จะเช็คด้วยภาพ ถ้าเราไม่เอาก็คือเราก็ปิดเอาไว้ ส่วนอันถัดมาก็คือ เลือกลักษณะของรถยนต์แต่ในจุดเนี้ยทางร้านเราจะเป็นคนกำหนดค่าให้ ส่วนเมนูถัดไปก็คือ Calibrate Calibrate เนี่ยจะมาอยู่ในหมวดของหมวดของการติดตั้งนะฮะ มันก็จะเป็นความยาวของรถ ความกว้างของรถ แล้วก็คือประมวลผลตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องไปยุ่ง เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้าไปกดผิดพลาดเนี่ย ก็ต้องกลับมาที่ร้านเพื่อจะ calibrate ด้วยการกางผ้าใบสี่มุมใหม่ ส่วนเมนูถัดไปก็คือ Display Setting เนี่ย ลูกค้าก็จะแสดงผลว่าเป็น สอง ดี สาม ดี สอง ดี บวก สาม ดี Big ทรี ดี สอง ดี Mix ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไง เราจะใช้ยังไง อย่างผมจะลองเปลี่ยนเป็น สาม ดี Mix นะครับ สาม ดี Allow อย่างเงี้ย สมมุติเราเลือกโหมดนี้ปุ๊บ เราออกไป เนี่ยฮะ การเปลี่ยนหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไป การแสดงผล standby นะครับ ซึ่งบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ ก็แล้วแต่ แต่อย่างคันนี้ก็คือเราจะติดตั้งไว้ด้วยด้วย เราจะติดตั้งไว้ที่เป็น สอง ดี Single View ก็คือไม่ต้องมีลูกเล่นอะไรเพียงแต่ว่าเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมันจะเป็นมุมมองปกติ อย่างเงี้ย ซึ่งมันจะไม่ไม่หลอกตา แต่ถ้าเราจะเอาเป็นภาพหลังก็คือเราก็กดลูกศรหลัง มันก็จะ standby ด้วยภาพกล้องหลัง ขวาซ้ายก็คือเรียกที่รีโมทได้เหมือนกัน แต่มันจะกลับมาเซตที่ภาพกล้องหน้า แต่เมื่อไหร่แล้วเราเราเข้าเกียร์ถอยมันก็จะเป็นภาพกล้องหลังตัดให้อัตโนมัติอยู่แล้ว ส่วน อันถัดไปนี่คือเป็นระบบการแสดงผลแสดงภาพภาษา ฮะก็คือพวกนี้เราไม่ค่อยได้เราไม่ได้ใช้ โหมดของ choice ของรูปรถอย่างคันนี้ก็คือเลือกเป็น Lexus E ส่วน ค่าต่างๆข้างล่างนี่คือเป็นค่าหน้าจอแสดงผลก็คือความสว่างความชัด ความเข้มของแสงตรงนี้เราก็แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะครับ ส่วนโหมดถัดไปก็คือ Side View Setting โหมดนี้ก็คือจะอยู่ในโหมดของลูกค้าว่าอ่าลูกค้าอาจจะชอบว่า ตอนนี้ภาพ front นี่คือกล้องหน้าเนี่ย เราจะซูม zoom in ก็คือขยายจะแคบจะกว้างแล้วแต่ลูกค้าชอบ นะฮะจะซ้ายจะขวาคือเราปรับภาพได้ เปลี่ยนเป็นภาพหลัง ภาพซ้ายภาพขวาเราสามารถเซตค่าได้เหมือนกัน ตรงนี้คือแล้วแต่จะตั้งก็ได้หรือว่าเราจะไม่ยุ่งก็ได้ ส่วน System Setting เนี่ย ลูกค้า จะทำได้ก็คือเข้าได้โหมดเดียวก็คือ Format คือว่า Format คือ Format ของ Memory Card ในการในการบันทึกของของภาพย้อนหลังนะครับส่วนอันอื่นเนี่ยห้ามเข้าเพราะว่าถ้าเราไป restore หรือว่าไปเซตค่าโรงงานเนี่ย มันจะกลับมาเป็นว่ากล้องสี่ตัวเปล่าๆเลยโดยที่ภาพไม่ต่อเนื่องกัน หลักการทำงานก็มีเท่านี้ครับ สมมุติเราจะ ออกก็คือเราก็กด ไฟฉุกเฉินสองครั้งภาพก็จะตัดเป็นวิทยุ
ให้ทันทีในช่วงของ Easy Facebook Request นะคะ
เนี่ย
ศูนย์ สอง สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า